Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาที่ไหนกันคะ
งานฤดูหนาวค่ะ
งานที่ฤดูหนาวที่จังหวัดลำปางนะคะจัดวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ
15
15 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนะคะใครอยากจะมานี่ก็รีบๆมาเลยนะคะเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะไปกินอะไรกันไป
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันในงานนะคะ
เอ็มวันนี้เอ็มจะตามหาโป๊งเหน่งค่ะเพราะว่าเอ็มอยากกินโป๊งเหน่งมาหลายวันแล้วเรามาดูกันนะว่า
ไอวันตามหาแค่โป๊งเหน่งค่ะ
ใช่เราจะมาดูกันว่าเราจะได้โป๊งเหน่งกินไหมแล้วก็ข้าวปุ้นให้แม่เวียด้วยนะแล้วก็จะ
ข้าวเมา
ข้าวเม่า แล้วก็ซื้อข้าวเม่าให้แม่ด้วยนะคะ เหน่งโป๊งเหน่งอยู่ไหนเห็นโป๊งเหน่งไหมอยากกินโป๊งเหน่ง โป๊งเหน่งเอ็มวันอยู่ไหนเอ่ย หลักๆที่นี่ก็จะมีแต่เสื้อผ้าผ้าม่าน
นี่คือโซนเสื้อผ้า
โอ้เสื้อไหมพรมอยากได้อ่ะ
เนี่ยมึงเราซื้ออันนี้ไปก็ได้นะเนี่ย
เมื่อกี้เราไปซื้อ อะไรนะ ชานมไข่มุกตักเองนะคะตักมาครึ่งแก้วเลยหิวมากหิวน้ำมากตอนเนี้ย นี่นะคะเมื่อกี้เราไปนี่ไอ้น้ำชานมไข่มุกตักเองอร่อยมากชอบฟรุตสลัดสุด อุ๊ยหมู
น่ารักอะกูอยากเลี้ยง ตอนนี้
อย่ากินกระโปรง
น้องกินกระโปรงเหรอแบบ
ตอนเนี้ย จะเดินมาสุดงานแล้วโป๊งเหน่งยังไม่ได้เลย
ยังไม่สุด
โป๊งเหน่งอยู่ไหน
มีอีก
มีเหรอ โป๊งเหน่งอยู่ไหนอยากกินโป๊งเหน่ง
เดี๋ยวมีโซนของกินอยู่นี่
สุดตอนนี้เราก็เจอโป๊งเหน่งแล้วอยากกินโป๊งเหน่ง ลุงคะเอาโป๊งเหน่งอันนึงค่ะ ในที่สุดเราก็ได้โป๊งเหน่งแล้วเย้กดตา20 บาทน่ากินมากเลย
ขอไปเดินต่อก่อนนะคะ เอวันได้โป๊งเหน่งแล้ว
Mission เอ็มมา complete แล้วเย้
เสียงดังอ่ะ
ก็รอแพมซื้อ ไอ้น้ำโค้กอยู่นะคะแพมกำลังซื้อน้ำโค้กวุ้นอยู่ เรื่องของฉันค่ะ
ลูกโป่งโดนห
กลับเลย ไปนั่งกินที่รถ อยากกินอ่ะ กินไหม
ชิมหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าได้ของกินกันอิ่มแล้ว
ได้ของกินมานิดเดียวเอง ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ
ไม่ค่อยได้อะไรเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปหน้า